สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ก็วันนี้ก็ จะเป็นเรื่องของโจทย์นะครับ เรื่องของความเร่งนะครับต่อจากคาบที่แล้วนะครับ ก็โจทย์นะครับจากคาบที่แล้วนะครับ เราจำได้ใช่ไหมครับว่าความเร่งนะครับ เฉลี่ยใช่ไหมครับเท่ากับเดลต้า v หาร t นะครับหารเดลต้า t เนาะ ความเร่งเท่ากับ v ลบ u หารเดลต้า t นะครับเดลต้า t ก็คือเวลาหรือว่าจะเป็น t เฉยๆก็ได้นะครับ เรามาดูโจทย์นะครับรถยนต์คันหนึ่งนะครับเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับมีความเร็วเนี่ยจะต้องเป็นความเร็วต้นนะครับU นะครับ ต่อมาคนขับได้เร่งเครื่องยนต์ให้มีความเร่งคือตัว A นะครับ เป็นเวลา 5 วินาทีก็คือเดลต้า t นั่นเอง ความเร็วสิ้นสุดก็คือความเร็ว v นะครับ ที่เวลา 5 วิก็คือ เราก็ต้องใช้สูตรนี้นะครับ แทนค่าไปนะครับ3เท่ากับ v เราต้องการหาใช่ไหมครับ u ก็คือ 20 ส่วนเดลต้า t ก็คือ 5 นะครับ แล้วก็ย้ายข้างธรรมดาเลย 5 ย้ายมาคูณ 3 นะครับ เท่ากับ v ลบ 20 5 35 นะครับ 20 ลบอยู่ใช่ไหมย้ายไป บวกนะครับ เท่ากับ v นะครับดังนั้น v เดียวเราเขียนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เท่ากับ 35 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ต่อไปนะครับ ข้อที่2นะครับ รถยนต์คันหนึ่งนะครับ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับด้วยความเร็วอันนี้ก็ต้องเป็น ความเร็ว ต้นหรือความเร็วปลายครับ ก็ต้องเป็นความเร็วต้นใช่ไหมครับความเร็วตอนแรกนะครับ ต่อมานะครับ คนขับนะครับมองเห็นท่อนไม้ขนาดใหญ่ ขวางถนนนะครับ จึงเหยียบเบรกก็แปลว่า ความเร็วต้องลดลงนะครับก็ทำให้รถหยุดคำว่ารถหยุดเนี่ยก็คือความเร็วปลายเป็นศูนย์นะครับ ภายในเวลาคือเดลต้า t หรือ t นะครับ6 วินาที จงหาความเร่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราเบรกเนี่ยเราจะเรียกความเร่งจะต้องมีค่าติดลบนะครับ เขาเรียกว่า ความหน่วงนะครับ ดังนั้นความเร่งเท่ากับเดลต้า v หารเดลต้า t v ลบ u หาร t นะครับ v ก็คือ 0 ใช่ไหมครับลบ 30 หารด้วย 6 นะครับ 6 5 30 ก็คือได้ลบ 5 นะครับ นั่นแปลว่าความเร็วจะลดลงทุก 5 เมตรต่อวินาทีทุกๆ 1 วินะครับใน 1 วิความเร็วจะลดลง 5 นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของกราฟของการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ ก็คือเป็นอันนี้เราจะศึกษาเรื่องของตำแหน่งของวัตถุกับเวลานะครับโดยการเขียนเป็นกราฟ จะสังเกตเห็นว่ารถเนี่ย ถ้าดูที่ตำแหน่ง เวลาเริ่มต้นนะครับวัตถุเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่4เมตรนะครับ ต่อมาก็ เวลาต่อมา1วิอยู่ที่8เมตรแล้วก็อีก3วิ อยู่ข้างหลังนะครับแสดงว่าก็ต้องมีการ ถอยหลังนะครับถ้าเกิดเรามาเขียนเป็นกราฟนะครับเราต้อง เขียนกราฟอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมีค่าลบด้วยนะครับ กราฟจะต้องเป็นอย่างนี้ แกนนอนคือตัว t นะครับแกนตั้งคือตำแหน่งแล้วกันนะเป็น x นะครับ x หน่วยเป็นเมตร ส่วนเวลาหน่วยเป็นวินาทีนะครับ ก็เราก็ดูนะครับว่า อย่างเช่นอันนี้คือ4และนี่คือ8นะครับ ส่วนนี้คือลบ4แล้วก็อันนี้ลบ8นะครับ ก็เวลาเราพอตกราฟนะครับที่เวลา t เท่ากับ0เนี่ยเราก็พอตไปนะครับว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งที่4ใช่ไหมครับ แล้วก็ กากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เวลา t เท่ากับ0นะครับอันนี้คือ t เท่ากับ1 t เท่ากับ2 t เท่ากับ3โอเคนะครับเรามาดูนะครับว่าที่วินาทีที่1เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่เราก็พอตที่1นะครับอยู่ที่8ใช่ไหมครับแล้วก็พอตที่8แล้วก็ที่เวลา t เท่ากับ3มันอยู่ลบ8แล้วก็มาพอตที่ตรงนี้นะครับ เราก็เขียนกราฟนะครับเป็นกราฟเส้นนะครับลากอย่างนี้ แล้วก็ลากตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า เราก็จะได้กราฟแบบนี้นะครับ ซึ่ง นะครับ เราสามารถหาความเร็วของมันได้นะครับโดยการหาความชันของกราฟนะครับ เราก็จำได้ใช่ไหมครับว่าเวลาเราหาความชันเนี่ย เราก็ตีเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับที่บริเวณนั้นนะครับอย่างความชันของเส้นนี้นะครับ เราก็ต้องตีเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับและหาเดลต้า x ตรงนี้ เดลต้า y นะครับแล้วก็เดลต้า x ตรงนี้ นะครับ อย่างเช่นช่วงแรกนะครับก็ หา slope นะครับ ช่วงที่1นะครับอันนี้ช่วงที่2 slope ของช่วงที่1เนี่ย ก็คือความเร็วของช่วงที่1นะครับ กราฟแบบนี้เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่นะครับ ก็คือความเร็วค่าหนึ่งนะครับ ก็คือเดลต้า y หารเดลต้า x ใช่ไหมครับการหาความชันของตรงนี้นะครับ การหาความชัน แล้วก็เอาเดลต้า y เห็นไหมครับก็เอา8ลบ4เห็นไหมครับผลต่างของแกน y 8ลบ4ส่วนผลต่างของแกน x คือ1ลบ0เห็นไหม ก็ได้4เมตรต่อนาทีอันนี้ก็จะกลายเป็นความเร็วเห็นไหมครับว่ามันมีค่าบวก แปลว่า กราฟที่มันพุ่งลักษณะแบบนี้คือเป็นความชันเป็นบวก แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาหาช่วงที่2ดูนะครับแล้วก็หาเดลต้า y เหมือนเดิม ตรงนี้นะครับแล้วก็ตีสามเหลี่ยมนี้เหมือนเดิม อันนี้เดลต้า x ส่วนเดลต้า y คือตรงนี้ครับ ยาวนี้เลยเดลต้า y เป็นคล้ายรูปสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมที่ตั้งฉากกันแบบนี้นะ slope อันที่2เนี่ยก็คือความเร็วช่วงที่2นะครับก็คือเดลต้า y หารเดลต้า x ก็คือ เดลต้า y ก็คือเอา y สูงสุดใช่ไหมครับคือ8เห็นไหมลบกับต่ำสุดของตัวนี้ใช่ไหมครับระดับนี้ก็คือลบ8นะ อย่าลืมนะว่าลบกับลบ8นะครับ แล้วก็เดลต้า x คือเอา3อะไรครับ อันนี้ผิดนิดนึงนะครับนักเรียนครับ เดลต้า y เนี่ย นะครับ ก็คือเอาจุด ท้ายนะครับจุดท้ายเนี่ยมันคือตำแหน่งของ y คือลบ8นะแล้วค่อยมาลบกับจุดแรกนะครับก็คือ8เข้าใจไหมครับ ส่วนเดลต้า x ก็3ลบ1นะครับ ก็ได้ลบ16ส่วน2นะครับ ก็คือลบ8เมตรต่อวินาทีจะสังเกตเห็นว่า ความเร็วในช่วงที่2เนี่ยเร็วกว่า แต่ว่ามีทิศติดลบก็แปลว่าเคลื่อนที่สวนทาง กับ เคลื่อนที่ไปอีกทางหนึ่งนะครับก็คือเคลื่อนที่สวนกลับนั่นเองนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าสมมติว่ากราฟของ ตำแหน่งนะครับเป็นลักษณะโค้งแบบนี้นะครับคือยังไงนะครับวิธีการหาความเร็วเฉลี่ยนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยนั่นเอง ก็คือ อย่างจุดนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเราก็สามารถตีจุดนี้นะครับมายังจุดนี้นะครับเป็นรูป หาเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับ แสดงว่าถ้าความชันมันคือเส้นนี้นะครับ ความชันคือเส้นหนาๆนี้นะครับก็คือมันจะเป็นค่าบวกนะครับดังนั้นหมายความว่าความเร็วก็ เป็นความเร็วค่าหนึ่งความเร็ว คงที่ค่าหนึ่งเป็นค่าบวกนะครับ แสดงว่า ความเร็วกับการกระจัดเนี่ยไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ ดังนั้นเราก็หาเดลต้า y ตรงนี้หาเดลต้า x ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ความเร็วนะครับ ก็คือวัตถุก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าความเร็วก็ไปข้างหน้านะครับ ไปด้านขวานะครับ เช่นอันนี้ความเร็ว ไปทางขวานะครับ ก็เราจะหา ความเร็ว v นะครับ v1 นี้นะครับ v1 เท่ากับ หา slope นะครับ หาความชันนะครับก็คือ เดลต้า y หารด้วยหารเดลต้า x นะครับ เหมือนเดิมนะครับเดลต้า y ก็คือเอา y ใช่ไหมครับ y แกน y คือ8ใช่ไหม8ลบ4ใช่ไหมครับ ส่วน1ลบ0เห็นไหมครับเอาแกน x นี่นะลบแกน x เอาค่า x 1ลบ x 2ลบ x 1ก็เหลือ4นะ เมตรต่อวินาที อย่าลืมนะว่ากราฟการกระจัดของเราเนี่ยพอหาความชันเราจะได้ความเร็วนะครับยังไม่ได้ความเร่งนะครับได้แค่ความเร็วอยู่นะครับ ซึ่งเป็นค่าบวกกันแปลว่ามันไปทางขวานะครับ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งเห็นไหมครับว่าถ้าเราเรียนเขียนเส้นสัมผัสของกราฟนี้นะครับ ก็นักเรียนจะเห็นว่า มันจะมีค่า slope เท่ากับ0นะครับแบบนี้ นะครับก็ ถ้าจุดกึ่งกลางเนี่ยนะครับก็คือแปลว่า slope เป็น0ใช่ไหมครับคือกราฟ สัมผัสของเส้นกราฟเส้นสัมผัสเส้นกราฟตัวนี้เป็นเส้นแนวนอนแบบนี้เขาเรียกว่า slope เป็น0แปลว่าความเร็วเป็น0นะครับ แสดงว่าวัตถุเนี่ยก็ จะมีความเร็วที่ลดลงนะครับเหมือนเบรกอะครับนะครับ หมายถึงว่าความเร็วเพิ่มขึ้น มีความเร็วค่าหนึ่งนะครับแล้วก็หยุดนะครับความเร็วค่าหนึ่งแล้วก็หยุด เป็นจุดกลับตัวนะครับแล้วก็เขาก็ถอยหลังนะครับ ดูจากการกระจัดแล้วมีค่าลดลงไปอีกนะครับ จุดนี้เราก็จะสามารถหา slope เฉลี่ยได้นะครับก็คือความเร็วเฉลี่ยก็คือลากเส้นแบบนี้สามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เพื่อหาค่า slope v2 ตรงนี้นะครับอันนี้คือ v1 นะ ก็หาเดลต้า y ครับส่วนเดลต้า x นะครับเดลต้า y เอาจุดขวาสุด ไว้เป็นหลักนะครับ slope อันที่2ก็คือ v2 เท่ากับเดลต้า y หารเดลต้า x นะครับ ก็คือเดลต้า y ก็คือเอา y 2นะครับเห็นไหม y 2มันคือ0นะครับเห็นไหม ลบ y 1เห็นไหมครับ y 1คืออันนี้ คือ8นะครับ ส่วน x 2ก็คืออันนี้ครับเอาจุดขวาเริ่มก่อนนะครับ 2.5 ลบ x 1ก็คือ1นะครับ ก็คือลบ8ส่วน 1.5 นะครับ เราเลื่อนจุดไปทางขวา 1 ครั้งก็ได้ เติม0นะครับ ส่วน 15นะครับ5 3 5 1 5 6นะครับ3 5 5 3 3 5 15นะครับ ประมาณ 5.3 นะครับเมตรต่อวินาทีอย่าลืมมีลบด้วยนะ นั่นหมายความว่าความเร็วเฉลี่ยของช่วงที่2เนี่ยก็คือ เขาขับถอยหลังนั่นเองนะครับคือเขาขับไปข้างหน้าเสร็จแล้วก็หยุด v เท่ากับ0นะครับ หยุด ขับด้วยความเร็วเฉลี่ย4นะ v1 แล้วขับ ถอยหลังนะครับ ด้วยความเร็วกลับหลังนะครับ v2 เท่ากับลบ 5.3 จะสังเกตเห็นว่า เสร็จแล้วเขาก็ ถ้านักเรียนสังเกตอีกนะครับว่านักเรียนจะเห็นว่า ตรงนี้มันติดลบอีกแสดงว่าเขาขับเลยจากจุดแรกไปอีกนะครับ อีกหน่อยหนึ่งนะครับนั่นคือความเร็วก็ เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับไปทางขวาปุ๊บแล้วกลับทางนี้อีกนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ